เห็ดปวกตาเด้อครับ ดอกบานครับ ออกข้างกันนะครับนี่ เห็ดปวกตาครับ ครับ โอ้ นี่ดอกตูมมันครับ นี่ดอกนึงนี่ครับผม ครับ ห้าดอกครับ โอ้ สวยงามครับ ไปครับ ไป เห็ดปวกดอกเดียวนะครับ เห็ดปวกดำ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ พบกับผมอีกคือเก่าครับนี่ อีสานสะออนเด้ครับ นี่พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดปลวกแดงนะครับเนาะ นี่ครับ พ้อแล้วครับ หมู่แรกครับ มันมาแล้วครับนี่ ยายขุดเนาะครับเนาะ ขุดนะครับยาย นี่ก็มาเอายายเก่านะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เอามาก็กำลังหมานค่ะ
ดอกงามเนาะยายเนาะ
จ้า เห็ดกำลังโผล่งามเลยเด้อค่ะเด้อ สวยๆค่ะ ตุ่มๆ จ้า
ออกหมู่ใหญ่อยู่เนาะยายเนาะนี่
จ้า กำลังพอดีเลยนะคะเด้อพี่น้องมื้อนี้ กำลังขึ้นกำลังงามๆ เลยจ้ะ ตุ่มๆ สวยๆ ขึ้นเป็นจุ่มเลยนะคะเนาะ
ดอกน้อยมันก็มีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ดอกเข็ม
ขาใหญ่ๆ ยาวๆ เลยค่ะเด้อ หลังจากเขามา ย่างมา โดนเติบก็มา
โดนเติบเนาะ
จ้า
ใส่ตาแล้วครับยาย เบิ่งดอกนี้เลยครับ
กำลังขึ้นเลยค่ะ
ดอกเข็มน้อยครับ
ดอกเข็มน้อยที่เป็นรุ่นค่ะ มีสามดอกมันขึ้นเป็นจุ่มอยู่เลยค่ะ
ขึ้นเป็นเงาเป็นเงายายเนาะ
จ้ะ ขึ้นเป็นจุ่มเลย ดอกน้อยกันเนาะค่ะเนาะ
งามอยู่เด้อครับ
งามอยู่ค่ะ สวยงามเลยค่ะเด้อ
ไส้เดือนครับ
ไส้เดือนเด้อค่ะเด้อ อุดมสมบูรณ์แฮง เนี่ยไส้เดือนเด้อค่ะเด้อ ป่าธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ
อุ้มนี่หมดแล้วเนาะครับยายเนาะ
หมดแล้วค่ะ
ไป อุ้มแมวครับ
จ้า
อันนี้อุ้มหนึ่งเนาะครับเนาะ อุ้มนี่สี่ดอกครับ
นะคะเด้อ อุ้มนี่เพิ่นบ่ใหญ่ปานใดค่ะ เพิ่นออกย้ายนะคะเด้อ ออกย้ายเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ สวยๆ ค่ะ
ครับผม ขายาวดีเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ ใส่ตาเลยครับ เอาครับ ยายครับ ขาเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเนาะยายเนาะ
จ้ะ
แต่ก็ยาวดีอยู่ครับ หาครับ หาครับ หมานะครับ เห็นหมู่แรกแล้วครับนี่ครับ
นี่เด้อค่ะเด้อ เห็ดหมู่แรกค่ะ
อ๋อ มันหมานครับ มันหมาน
สวยๆ งามๆ นี่ค่ะ
ไปครับ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อนะครับเนาะ
ไปต่อนะคะเนาะ
ไปครับ ไป
ไปค่ะ
ครับ พ้ออีกแล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ดอกใหญ่นะครับอันนี้ แต่ออกบ่ค่อยหลายปานใดครับ เอาครับ มันมาแล้วครับอันนี้ ดอกใหญ่งามนี่อยู่ครับ
ดอกใหญ่เด้อค่ะเด้อ หาบ่หลายดอก ดอกใหญ่ดอกงามบ่หลายดอก
ครับยาย เบิ่งยาครับดอกนี้ โอ้ ยางงามเลยครับ ยายยกสุดขาเลยนะครับเลย
ดอกใหญ่เลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวยายยกขึ้นสุดขามึงครับเด้อ อือหือ งามแฮงครับ โอเคครับยาย ต่อไปแล้วครับ แดงงามนี่ครับน้องยายเนาะ
จ้ะ
ดอกตุ่มหนึ่ง อู้ ยางแดงเลยครับ
ดอกใหญ่ดอกงามเนาะค่ะเนาะ
เห็ดปวก เห็ดปวกแดงนะครับเนาะ
เห็ดปวกแดง
คือเขาเอิ้นกันเห็ดปวกไฟกันครับ นี่ครับ
นี่ค่ะเด้อ
สวยงามครับยาย ไปครับ นี่สองดอกครับ ออกใหญ่ๆครับเนาะ ถือว่าดอกยางงามเลยครับ
ออกห่างๆ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะเด้อ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะเด้อ
สุดขาครับยาย สุดขา
บ่สุดปานใดเด้อค่ะ โอ้ นี่ดอกน้อย
โอ้ สุดปานใด
ดอกน้อย
มีดอกใต้ดินบ่ครับ โอ้ ดอกใต้ดินดอกนึงครับ อยู่ห่างกันครับ
เออ นี่ได้สุดเลยค่ะ
เอาครับผม อีกสองดอกอยู่บนน้องยายเนาะ
จ้ะ
ไปครับ สองดอกครับ สุดขาเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ย ขาใหญ่แฮงเนาะครับยาย
จ้ะ ขาใหญ่ ขายาวจ้ะ
ดอกก็ใหญ่
ดอกเพิ่นห่างๆ เพิ่นเลยดอกใหญ่เนาะค่ะเนาะ
โอ้โห
อันนี้ดอกน้อย
ดอกห่างๆ มันสิดอกใหญ่บ่ครับ
จ้ะ
แม่นอยู่ดอกครับ บางทีแล้วครับ
ห่างๆ มันสิดอกใหญ่ค่ะ
เอา ใส่ตาครับ อ้าว มาแล้วครับวันนี้
มาแล้วเด้อค่ะเด้อ
มันมาครับ
เริ่มมาแล้วค่ะ ไปต่อ
ครับผม ค่ะ ไป ไปยายไป ไป ครับ สองดอก
ดอกใหญ่นะคะ
ดอกใหญ่ครับ ฝนก็สิตก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝนก็สิตก ฟ้าก็ฮ้องเลยค่ะเด้อ ฝนตกหลายแล้วเด้อค่ะ
นะครับ วันนี้ครับ ต่อเลยครับผม เอาครับยาย โอ้ ดอกงามครับ
ดอกใหญ่ๆเลยค่ะเด้อ ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ บ่หลายดอก
ดอกน้อยก็มีครับ
โอ้ คือดอกใหญ่แท้เนาะ ดอกใหญ่ขาสั้นๆ
โอ้ย ขามันใหญ่ดีขา สวยงามครับ ไปครับยายไป ฟ้าฮ้องแล้ว
ฝนก็สิตก
ฝนตกครับ ไป ไปเลยครับ ใส่ตาเลยครับ
ใส่ตา ฝนสิตกนะคะเนาะ
อ่ะ มาแล้วครับนี่
มาแล้วค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ค่ะ
แม่เรามันมีดอกใหญ่แต่หมู่มันใหญ่นะครับเนาะ
จ้า
ไปครับไป ฟ้าฮ้อง
ไปค่ะไป
เห็ดปวกดอกเดียวนะครับเนาะ เห็ดปวกดำครับ ไปครับ เป็นคู่เป็นคู่ครับ ไปครับไป นี่ครับ สำหรับเห็ดมื้อนี้นะครับนะ โอ้ หมานครับ โอ้ มึงดอกนี้เหรอครับนี่ งามแฮงครับ กลับก่อนนะครับวันนี้ ฟ้าฮ้องแฮงครับ ฝนตก โอ้ งามงามงามครับนี่ นี่เห็ดรวมครับ เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดดำกันเนาะครับเนาะ ไปครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ วันนี้ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามวันนี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ